เท่านั้นพอได้ตังค์ทุกคนขามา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 โอ้โหยัดแม่โดนล้านแรกเลยสัตว์เอ้ยยัดแม่ล้านแรกโดนแล้วยัดแม่หนักเล่นที่ไหนอีกแล้วไอ้สัตว์เล่นที่นี่ยัดแม่มึงดูดิ ไอ้สัตว์มึงเข้ามาสวนเนี่ยนี่ยัดแม่ เล่น หลักล้านยังทักแชททักหาพ่อหาแม่มึงไอ้เหี้ยเอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พับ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 น้ำเงิน ต่อน้ำเงินด้วยล้านหนึ่งเลยอ่ะไอ้สัตว์มาเย็ดแม่ เย็ดแม่มันจะโกงได้ไงออกไพ่ก่อนแทงไอ้เหี้ยดูดิออกมาออกมาหมดเลยกูไม่กลัวอยู่แล้วเว็บอย่างเงี้ย การเล่นเว็บมันต้องเล่นเว็บที่เงินชัวร์ที่สุดขามาเออกงกง เออสี่ขามาเลย สามเบอร์แปดเออบล็อกแปดไอ้สัตว์คืนละล้านหนึ่งเย็ดแม่มา มามามันไม่มีสูตรคุยอะไรทั้งนั้นแหละเล่นตามใจเราเองเนี่ยอยากเล่นอะไรก็เล่น กูจะเอาสิบล้านไอ้สัตว์เมื่อวานกูโดนเจ็ดสิบแปดล้านสามวันไอ้เหี้ย เย็ดแม่ แทงอะไรอ่ะ แทงเงินนี่ล้านหนึ่งนี่รอเหี้ยอะไรอ่ะน้ำเงินอีกล้านนี่เปิดละล้านทุกเปิดแล้วไอ้สัตว์ เย็ดแม่ขามา เออกงกง
อืม
โอ้โห เบอร์สี่มาเบอร์สี่ เบอร์สี่ลูกรักเบอร์สี่ลูกรักเบอร์สี่ลูกโอ้โหเย็ดแม่แย่แล้ว เอามันหนึ่งกูสามเอาสายชาร์จมาดิ มันหนึ่งกูสาม ลุ้นของมันก่อนเลยก้องก้องโอ้โหเย็ดแม่แย่เม็ดเย็ดแม่แล้วไง เย็ดแม่มันหกแต้มเลยสัตว์แย่แล้วเย็ดแม่แล้ว เย็ดแม่แล้ว แย่เม็ดเย็ดแม่แล้วขามา เออสองขา สองขา โอ้โหสามขาหายไป หายโอมโอมหาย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 เออก้าวหลังไอ้สัตว์นี่มาแล้วบวกล้านหนึ่งแล้วไอ้สัตว์บวกล้านหนึ่งแล้วแปดล้านแล้วเย็ดแม่ มาไอ้สัตว์มา มาแปดล้านแล้วกลัวที่ไหนอ่ะ กลัวที่ไหนอ่ะน้ำเงินต่ออีกล้านหนึ่งไอ้สัตว์น้ำเงินมามังกรไหนแม่เย็ดนี่ดูการเล่นไว้สัตว์ ถอนเงินไม่ถึงสิบนาที แอล เอ Galaxy เนี่ย เนี่ยแอดกันเอาเองปักหมุดไว้ให้ด้วยทำอย่างนี้ด้วยอย่าทักแชทกูขอร้องกูเล่นอยู่กูเล่นเยอะเข้าใจป่ะอย่าทักแชทใครทักแชทกูจะด่าพ่อล่อแม่ให้เลยนะไอ้สัตว์เงินมันเยอะนะ เย็ดแม่ น้ำเงินล้านหนึ่งไอ้สัตว์มา เครดิตปลอมแม่มึงเนี่ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูโอนเงินให้มึงดูด้วยสิบล้านเนี่ยไอ้สัตว์ขามา ขามา ขามาเออกงกง กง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 โอ้โห โอ้โหเย็ดแม่แย่แล้วกูมันหนึ่งเออมันหนึ่งกูสี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราไม่เป็นไรนิ่งๆไว้ลุ้นแดงก่อนเราลุ้นแดงก่อนให้มันโกงมาก่อน โกงมาโกงมาโกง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 โอ้โหขาแม่กูต้องสองขาขาจิ้มไว้ ขากูสองขาที่วะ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 โอ้โหสามขาบอดเลยกูมันเก้าเบอร์เก้าเออเฮ้ยกูต้องเบอร์แปดอย่างเดียวเลยเบอร์แปดเบอร์แปดโอ้โหบอดเย็ดแม่มันหนึ่งไอ้สัส ไพ่เหี้ยจะเอาทุนเลยเหี้ย เย็ดแม่เอ้ย ขัดขึ้นกล้องไม่เอาเย็ดแม่กระโหลกกะกลายสัตว์บอกซีซวยเหี้ยตอนนี้เราต้องเล่นเอาตังค์แล้ว เย็ดแม่เสียไปขนาดนี้สัตว์แดงแดงล้านหนึ่งอ้าวไอ้สัตว์มา เย็ดแม่มามึงมึงเข้ามาเลย วี ไอ พี โต๊ะสองมาเลย แอล เอ Galaxy มึงแทงฝั่งตรงข้ามกูเลยไอ้สัตว์ เย็ดแม่ขามา โอ้เบอร์หนึ่งขามา เออเบอร์แปดสามขาสามขาโอมสิกโบสามขาเว้ยสามขาเว้ยโอ้โหสองขาเบอร์ห้าโอ้โหหกแต้มแม่งเจ็ดแต้มอุ้มกูอีกเสียล้านหนึ่งละเย็ดแม่หนักละ หนักละ หนักแล้ว เล่นที่ไหนอีกแล้วเย็ดแม่เอ้ยมึงอ่านนี่เนี่ยปักหมุดให้แล้วอะไรก็ให้แล้วโอ้ตายตายตายแล้วไอ้สัตว์เย็ดแม่แชทเด้งเป็นว่าเล่นเลยไอ้สัตว์ไอ้พวกเกียร์นี่แม่งเจอไอ้พวกเกียร์นี่แม่งกรี๊ดเลยกู โอ้น้ำเงินล้านหนึ่งไอ้สัตว์มา มาไอ้สัตว์ at S A G G at L A Galaxy เห็นไหมไอ้สัตว์ เออ มาสิล่ะ เย็ดแม่ กูติดหนี้เขาหลายล้านแล้ว ขามา โอ้โห ขามา โอ้โหเย็ดแม่แย่แล้วโป้สามกับสี่อีกแล้วไอ้สัตว์ในประเทศไทยกูแพ้แค่สองคนด้วย เหลียงพาดเจ็ดกับสมชายระยองแค่นั้นเองนอกนั้นมาเหอะไอ้สัตว์คุยอะไรกูไม่สนขามา โอ้โหเย็ดแม่เละแม่เละเละแล้วสองล้านแล้วไอ้สัตว์หนักแล้ว หนักแล้วเปลี่ยนโต๊ะก่อนเลยหนักแล้ว หนักแล้ว เย็ดแม่ใครโอ้โหเก่งอีกแล้วเก่งแล้วหลายคนเก่งแล้วไอ้โป้แทงควายหลายคนเก่งแล้วไอ้สัตว์ เล่นเองสิครับไอ้เย็ดแม่ถ้าถ้ากูควายกูคงไม่มีเงินมากกว่าพวกมึงหรอกไอ้เหี้ย มาดิแดงล้านหนึ่งไอ้สัตว์ เย็ดแม่ เอามาไอ้สัตว์มา มามามามึงมา มึงมาขามา โอ้จิ้มขามา โอ้สามขาเออเบอร์ห้าเออเบอร์สามโอ้โหเจ็ดแม่งเท่าไหร่วะแม่งหกเออได้ตังค์ไอ้สัตว์มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วไอ้สัตว์กูมาแล้วกูมาแล้วได้คืนล้านหนึ่งแล้วขาดอีกล้านหนึ่งอัดทุนคืนก่อน ปิงปองนี่รอเฮียอะไรอ่ะปิงปองนี่ ใครแชร์ห้ากลุ่มหนึ่งแชร์แล้วบอกเสี่ยโป้เองเองกูกูกูบวกสามล้านเมื่อไหร่กูเลิกกูแจกคนละร้อยทุกคนเลยน้ำเงินล้านหนึ่ง สัตว์ห้ากลุ่มหนึ่งแชร์เสี่ยโป้เฮงเฮงเลยนะไอ้สัตว์ อืม จะเล่น ไอ ดี ไลน์ที่ปักหมุดไว้ at s a g g at l a galaxy Vegas อาร์ เจ ก็เล่นได้ขามา โกงมา โอ้โหสัตว์เอ้ยกูแทง เอ้ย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 สี่ขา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 สามเบอร์แปดเออบล็อกแปดไอสัตว์มามามาดิ โป้ไอสัตว์มาดิ มาดิมึงจะสวนโป้มาดิ มาดิสัตว์มาดิ มาดิสัตว์ เจ้าทุนแล้วเดี๋ยวกำไรแล้วไอสัตว์งานนี้ แดงล้านหนึ่งไอสัตว์มาดิ มาดิ มาดิ มาดิเต็มข้อแล้วกูเต็มข้อแล้วไม่ไหวแล้ววันนี้เปิดละล้านอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวจะแทงเปิดละสองล้านด้วยสัตว์ขามา โอ้ขามา ขามาขามาเออสามขาโอ้โหสองขาอีกแล้วเย็ดแม่มันเจ็ดกูห้าจิ้มนะจิ้มนะขอกูบวกก่อนนะจิ้มนะ จิ้มนะจิ้มนะหายหายหายโอ้โหเย็ดแม่เอ้ยเฮ้ยสัตว์ไม่ปิงปองไว้เย็ดแม่ แม่เย็ดเอ้ย โดนอยู่ล้านหนึ่งไอสัตว์ลงทุนเจ็ดล้าน ปั๊บปั๊บปั๊บ แดงล้านหนึ่งอ่ะมา มาไอสัตว์มาดูดบุหรี่ก่อนเครียด อ่า ขามา เออกงกง เออสี่ขาเลย สามขาเบอร์แปดเอ้ยเบอร์เจ็ดเจ็ดแม่มันหนึ่งไม่เป็นไรกงกงมากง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 โอ้โหอย่าทำการหายไปให้หมดหายไปให้หมดอย่าไปหายไปหมดหายไปให้หมดหายไปให้หมดเออมันฮะมันหกได้ตังค์ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ดูวิธีการเล่นของอาจารย์โป้ เจ็ดแม่เจ้าทุนแล้วขาดทุนแสนเดียวนี่ตอนนี้กำไรเลยเตรียมแจกแล้ว